รับ damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ team fight แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีก เรียกได้ว่าอยู่ทุก fight เลยนะครับ draft ตัวยังไงให้ทีมเล่นง่าย แล้วก็ set fight ยังไงให้ชนะ fight นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์แน่นอนแต่ก่อนจะเข้าสาระเนี่ย มาดูไฮไลท์สนุกๆกันก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยสกอร์ตึงมากเลยนะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยเชิงหนากันมากนะครับ ไม่ค่อย fight เลยนะ rank นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยบ้าบวกนะครับ แต่ว่าบวกกันทีเนี่ยก็เอาสุดเหมือนกันนะ ฝั่งตรงข้ามเห็นว่าลูอี้เนี่ยอยู่เลนบนนะครับ ก็เลยกล้าเปิด god นะ แล้วผมเนี่ยเก็บระเบิดไว้สองลูกแล้วปาอย่างนี้ แล้วอีกกี้ ulti สองลูก late game เนี่ย carry ไม่ได้เล่นครับ กลายเป็นว่า fight นี้เนี่ยชนะไปเลยนะ rank ไทย fight เดียวไปเลยครับ อันนี้ให้ดูการเข้า fight นะครับ มาดูไฮไลท์อีกเกมหนึ่งกัน เกมนี้เนี่ยสนุกมากเลยนะ สนุกตรงแซบใส่กันนี่แหละ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะจบแต่ว่ายังจบไม่ลงนะครับ เพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยกันบ้านเก่งนะ แล้ว fight นี้เนี่ยเก็บมาได้ถึงสองตัวนะครับ carry กับ roam เขานะ แล้วได้คีร่ามาอีกอย่างนี้เนี่ยเราเปิด god ได้นะครับ แล้วหลังจากได้ god เนี่ยเพนถามว่าปล่อยเลนไหน แล้วพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย patch ใหม่มันปล่อย god ไม่ได้ ทอนนี่งงเลยครับ ผมถึงกับหัวเราะกลาง stream เลยนะ ทอนบอกคนละ patch ละ แล้ว fight นี้เนี่ยแค้นส่วนตัวเลยนะครับ ไอยอนแซบดีนัก นี่แน่ยังดีที่สับเคียวได้นะ แต่ว่าจบไม่ลงนะครับ ฮีโร่เขาก็การบ้านเก่ง ยีน่าแอคไปลูกพี่ แล้วมาดูความบ้าคลั่งของเทนนะครับ ดักพุ่มอย่างนี้ โอ้โห ถ้ามี roam แบบนี้นะ ผมกดไปกอได้เลยนะเนี่ย แม่งดักสวยมาก หายากนะ roam แบบพาเล่นพาพลิกแบบนี้อะแล้วเขาเนี่ยพาพลิกหลาย fight มากนะครับ ขอโอกาสละเมื่อกี้ยังบอกง่ายอยู่เลย เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ สนุกสนุกนะ มาเข้าสู่เนื้อหาสาระกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกเป็นไวโอลูเมีย Krizzix แล้วก็วูคองนะ ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่า Krizzix เนี่ยจะเล่นกับ Lumburr ค่อนข้างยากนะครับ Lumburr สามารถคัด Krizzix ได้ในหลายๆ fight ถ้า Krizzix ร่วมไม่ได้เนี่ย เขาจะ set fight ยากมากนะครับ รวมถึง Lumburr เนี่ยมัน combo กับลาวิวได้ด้วยนะ แล้วเกมนี้มีมูหลาดเม็ดส้มด้วยนะครับ ก่อนไปดู rune item พลังแฝง แล้วก็การเดินเกมการ set fight การเข้า fight เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็อยู่กับ โฟร์ เยส นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของ Lumburr นะครับ แต่ว่าจะพูดโดยรวมของ roam ทั่วไปเลยนะ เกมนี้หลักๆที่ draft Lumburr มาเพราะว่า Lumburr มันเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Lumburr เนี่ยมี passive ที่โกงมากๆ เพราะว่า Lumburr เมื่อยืนอยู่ใกล้ carry หรือ mage เนี่ย เพื่อนเราจะโดน damage น้อยลงนะ เป็น roam ที่กัน carry ได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วเป็นตัวที่ set fight ง่ายเข้าง่ายออกง่ายนะ Lumburr เหมือนเป็นตัวที่ไม่พิ้วแต่มันพิ้วมากๆนะครับ มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะผลัก skill ไว้หนีนะครับ skill สองเนี่ยนอกจากจะหนีได้เข้าไปรับตีนใกล้ตายอย่างเงี้ยแล้วก็ skill สองออกมาได้นะครับ ยังสามารถลด damage ของศัตรูได้ด้วยนะ ถ้าเราพุ่ง skill สองชนใครเนี่ยฮีโร่ตัวนั้นจะทำการโจมตีเบาลงนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆเลยตัวหนึ่ง ถ้าเล่นมุมแคบแบบ fight เมื่อกี้เนี่ยก็คอสติดกำแพงเอานะครับ โอ้โห แล้ววูคองทุบนาคอสผมหายเลย เกมนี้เรียกว่าลิงเนี่ยพกดวงมาเต็มที่เลยนะครับ ยกไปเลยนะ อย่างนี้รอดยากครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยกลูเมียไม่โดนนะ น่าจะโดนแค่วูคองนะครับ แต่ว่า flicker เปลี่ยนทิศทางได้นะ flicker เนี่ยจะแม่นยำสุดแล้วนะครับ ยกบวก flicker นะ ยกก่อนนะครับ เป็นการยกที่แม่นยำที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า flicker ตามไปเนี่ยเขาจะหลบยากนะ แต่ว่าข้อควรระวังคือ ulti ของ Lumburr เนี่ยเวลาที่เราดักพุ่มแล้วยกเนี่ยเขาจะมองเห็นเรานะครับ พื้นเนี่ยจะเป็นสีแดงเลย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องยกกลับหลังแล้วก็ flicker เอานะ เพื่อนเราได้ dark นะครับ ตรงนี้เราก็ดึงให้นะ โห ตรงนี้เราไม่มี skill ช่วยแล้วนะครับ ก็เกือบตายเหมือนกัน แต่ว่าแลก Krizzix ได้อยู่นะคอสมาพอดีนะ วูคองอยู่ด้านหลัง สวยเลยครับ พลังแฝงนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะ จะสังเกตว่า fight เมื่อกี้เนี่ยจะตายแล้วนะครับ แต่ว่าพอได้ assist เนี่ยเลือดเด้งขึ้นมานะ ตรงนี้รับป้อมให้เพื่อนนะครับ รับได้แค่สองทีนะ โอ้โห ยกไม่โดนนะครับ แต่ก็ลีเลียได้อยู่ แล้วข้างล่างนัวกันอีกแล้วครับ อย่างนี้รอดยากครับ ลิงไม่ตายเฉยเลยนะ ไฟนี้ ได้มาแค่ลูเมียนะครับ ดักพุ่มไว้นะครับ มี Krizzix นะ ไวโอครับ สองตัวนะครับข้างล่าง ยกโดนครับ หา carry หาเงินก่อนนะ เรามีล้างนะครับ ยังไม่เสียล้างนะ เราวิวดับตัวมาดีนะครับ เพราะว่า Krizzix เขาจะรวบยากนะครับ ตรงนี้เราเสียล้างละ ลิเลียเล่นสวยครับ แต่ก็ไม่ได้สักตัวเลยนะ เมื่อกี้ใจร้อนไปนิดนึง ผมไม่มี skill แล้วด้วยนะครับ ถ้าเราดู map เนี่ยอยู่กลางสามตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราตีป้อมได้นะ ไวโอแหลมมากครับ อย่างนี้รอดยากครับ แล้ววิ ulti แม่น คัดลูเมียนะ ไปรับเพื่อนนะครับ โอ้โห Krizzix ยังตามมาเอาอีกนะ เมื่อกี้ไม่มี skill อะไรช่วยเราด้วยนะ ไม่เห็นเรามานะครับ เราดึงเล่นก่อนนะตรงนี้ สวยครับ ได้ลูเมียมา ulti Lumburr เนี่ย เราพยายามยกดักไว้ก็ได้นะครับ ต่อให้ยกไม่โดนเนี่ย แต่ว่าฮีโร่ที่เดินมาตามเนี่ย เขาจะเสียความเร็วการเคลื่อนที่นะ จะโดน slow แล้วก็โดน damage ด้วยนะครับ ตอนนี้เรา assist เก้าตัวแล้วนะ ลาวิว ulti มาแล้วครับ โอ้โห แล้วโดน โดนวูคองครับ โคตรซวยเลย เขาไม่มีป่านะ fight นี้เราเล่นได้นะครับ Krizzix เสีย flicker นะครับ ผมจะออก Amulet เลยนะ ผมว่าลูเมียเนี่ยเป็นตัวที่เล่นกับ Krizzix ได้ไม่ค่อยเก่งนะครับ ทอยเลยยังไม่จำเป็นนะ เพื่อนเวทแล้วก็มาเล่นด้วยนะครับ Krizzix โผล่ล่างแล้ว นาคอสบอกให้ช่วยตี object นะ ได้ป่า focus object ให้อย่างนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับ buff ฟรีจัดไปครับเพื่อน ให้ลิเลียเล่นไปนะ ลูเมียจะตายแล้วนะครับ รีก่อนนะครับ มีสอง buff ค่อย set fight ขึ้นบ้านเอานะ ข้างล่างมีทาร่าตัวเดียวนะครับ นิดนึง โอ้โห ไม่ตายด้วยนะ เสียล้างให้ mage ไปนะครับ ถึกเกิน damage ขาดนิดเดียวเองนะ แต่ว่า late game เนี่ยโดนลิเลียยับแน่นอนนะครับ อยู่กลางเต็มเลยนะครับ วูคองอยู่บนนะ ลาวิวน่าจะได้ blue นะครับ ไวโอได้ไป ขึ้นยากนะครับ น่าจะต้องรอ object นะ ผมว่า หายตัวมาแล้วครับ แอบตึงนะเนี่ยฮีโร่ฝั่งเขา ยกคัดไปก่อน เดี๋ยวรอได้ Amulet เราจะแหลมได้นะครับ เราเสียยกไปแล้วก็ค่อยๆเล่นนะ แล้ววิ ulti โดนทาร่านะครับ ทาร่าเสีย ulti ไปแล้วนะ แล้วเข้ามาให้ยิงฟรีอย่างนี้ อย่างนี้รอดยากครับ ห้าต่อสี่นะ มุดพุ่มไว้ครับ เขาต้องมาเอาเลสอยู่แล้วนะ เรามีลาวิวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไมค์คอบอกแล้วนะว่าให้ดูผมหน่อยนะครับ มุมนี้น่าเล่นนะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV แค่ใช้ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย เดี๋ยวรอลาวิวันติมานะครับ อย่างนี้รอดยากครับ ลิงบอกไม่ต้องขยับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ item ฝั่งตรงข้ามให้นะครับ ว่าชนะเพราะอะไรแพ้เพราะอะไรนะครับ คลิปนี้เนี่ยได้สาระเยอะเลย ใน stream ผมอาจจะอัดข้อมูลให้ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าต้อง entertain ต้องอ่านคอมเมนต์ หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ บางมุมเนี่ยใน stream เราอาจจะสงสัยหลายจังหวะ หรือว่าอยากรู้ว่าเล่นตัวนี้เพราะอะไรนะครับ ก็บอกได้นะ ผมจะได้เอาเกมนั้นเนี่ยมาทำย้อนหลังให้นะครับ จะได้รู้มุมมองความคิดผมมากขึ้น แล้วก็จะได้ข้อมูลในการเดินเกมมากขึ้นนะ เราคัดทาร่าไว้นะครับ อย่างนี้รอดยากครับทาร่า แหลมมากเลยนะ ไฟนี้เอาแค่ป้อมพอนะครับ สิบสามวิมียกนะ จะสังเกตว่า ulti มาเร็วมากนะครับสำหรับ Lumburr นะ Krizzix รวบไปแล้วนะครับเคาะสวยครับไฟนี้ โอ้โหไวโอแรงมากนะครับ น่าจะจบไม่ได้นะ โอ้ยยังดีที่มีหลวงปู่เข็มนะครับ เลยรอดมาได้ เราดักเล่นต่อได้นะครับ เพราะว่าอมฤตเนี่ยสามารถเด้งเลือดได้นะ ตอนนี้เหลือ Dark Slayer นะครับ แล้วก็โซนให้ carry หาเงินไป ซุ่มไว้ก่อนนะ ต้องมีหลงมาบ้างแหละ เขายังไม่รู้ว่าเลสเขาหายแล้วนะครับ รอ ulti ลาวิวโดนแล้วก็ค่อยเล่นนะ มุมนี้สวยครับ โอ้โห ลาวิว ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้ถ้าไล่ยิง Krizzix ก็ได้แล้วนะ ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกด้วยนะครับ เมื่อกี้ อุตส่าห์เคาะ Krizzix มาให้ แล้ว flicker ไปยัดไวโอลูเมียก็เรียบร้อยดิ เข้าสวยมากเลยครับ เมดเรา ยกสองนะ รอดเฉยเลยครับ ฝั่งนั้นมีกำหมัดบ้างแหละ Lumburr รอดสองรอบละ โหแล้วลิเลียเล่นดีด้วยนะเกมนี้ ก็ได้ลิเลียด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเลย เวลาที่เรา set fight ให้แล้วเพื่อนเล่นให้เยอะเนี่ย ก็รู้สึกสบายใจมากเลยนะครับ ยกสอง โอ้โห รอดปะเนี่ย ถ้ารอดก็ปาฏิหาริย์อีกละ โอ้โห อย่าบอกว่าผมรอดอีกละ เกินว่ะ เมื่อกี้คอสสวยมากเลยนะ แต่ว่ามูราดยังไม่มี skill นะครับ ถ้า รอใจเย็นกว่านี้เนี่ย ผมใจร้อนเองด้วยนะ เมื่อกี้ ถ้าใจเย็นกว่านี้มี skill พร้อมกันเนี่ย ผมว่า เอา mage ลงนะ ตอนนี้สามต่อห้านะครับ ได้แค่กันบ้านนะ Krizzix low มากนะครับ อ๋อเขาแอบตี dark อยู่นะ ป่วนไม่ให้เขาเอานะครับ ยกมาพอดีนะ ยกสองครับ แล้วลูเมียโดน ulti ลาวิวด้วย สวยเลยครับ นาคอสได้ก๊อตนะ โหแล้วทาร่าเอา damage มาจากไหนเนี่ยพี่เอ้ย damage ก็ไม่มี จะมาเอา roam เฉยเลย fight นี้ได้ก๊อตฟรีๆเลยครับ ต่อให้อยู่ไม่ครบก็เปิดก๊อตเสียเปรียบนะ เพราะว่าก๊อตแผ่นนี้เนี่ย ตัดเลือดเวอร์มากนะครับ พอไม่โดนนะ ตอนนี้เนี่ยของฟูมากแล้วไวโอเนี่ยไม่ออกทารอนนะครับ ผมเนี่ยยืนให้ยิงเลย จะสังเกตว่ายิงเบามากนะ เห็นว่าเหลือตัวแท้งตัวเดียวเนี่ยไม่ออกทารอนก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ฝั่งตรงข้าม เป็นดาวที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เกมนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ เหรียญทองโรมมิ่ง ทำ assist ไปถึง ยี่สิบห้า ตัวนะครับ รับ damage ไป แสนหกเลยนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ teamfight แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับโรมมิ่งนะ แล้วมีมูลาดเม็ดส้มด้วยนะครับ เกมนี้ไวโอไม่ออกทารอนนะครับ เกมนี้ทำให้ Lumburr เนี่ยยืนได้นานนะ อาจจะมองว่ามีแท้งตัวเดียวนะครับ แต่ว่าแท้งตัวนั้นทำให้เราไม่ได้เล่นไม่ได้จ่ายเนี่ย ออกดีกว่านะ ผมว่าถ้าเป็นผมผมออกนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวละลายแท้งเลยนะครับ เกมนี้ผมเลยเล่นง่ายนะก็เป็นไงกันบ้างครับกับการ set fight จะสังเกตว่าบางจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาแหลมเนี่ย Lumburr สามารถเคาะกลับมาให้ carry เราฟรีได้นะครับ หรือสามารถคัด fight ของ Krizzix ได้นะครับ เพราะว่า Krizzix เนี่ยถ้ารวบไม่ได้ fight ก็จะ ลำบากนะครับ จะเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาศัย Krizzix ปูทางให้นะครับ ถ้า Krizzix ปูทางให้ทีมเล่นไม่ได้ เขาก็จะเล่นยากมากๆนะครับเกมนี้ ใครที่ดูจบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ สวัสดีครับ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.